ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Rubie Allinone
คนทิ้งขี้ขายไปสามแสนแปด
ในเกม พับจี Mobile นะครับ
หึ
วันนี้เรามาลงอยู่ที่
ขี้อะขายดีไปสามแสนแปด
ใครนะ
Military Base นะครับผม
ขี้ไง
ไอ้ขี้อะนะขายใคร
อืม ดูแล้วเหมือนจะไม่มีคนนะตรงนี้
ไอออน
เอ๊ะ คนมันหายไปไหนหมดเนี่ย อุตส่าห์หาที่เดือดๆลงนะเนี่ย
อ๋อ
โอเค เดี๋ยวเราไป หาคนเลยดีกว่านะครับ
ก็คุ้มอยู่
Watch out!
เฮ้ย ด้านหน้ามีคนครับ
อืม
เฮ้ย เอาซวยแล้ว อยู่ด้านบนหนึ่งคนนะครับ
ทั้งหมด
เฮ้ย นั่นไง วางเป้ารอเลยนะตรงนี้ โอเค น็อกหนึ่งครับผม
ขึ้นขึ้น
ด้านในยังมีอยู่นะ โห ศพเกลื่อนเลยอะ
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ด้านหน้าครับ โอเค น็อกนะ มีคนเติมยาอยู่ครับ เอ้ย สวยแล้ว
ยำขึ้นมา
โดนระเบิดหล่นมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอเค เพื่อนดันขึ้นไปอยู่
อยู่ตรงไหนพี่
ดันขึ้นไปเลยเพื่อน ไม่ต้องห่วงฉัน อยู่บนด้าน ด้านบนเลยนะ
เจ็บเจ็บ
หมด
ไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน
โอเค เรียบร้อยครับตรงนี้
ชุบเพื่อน
รอดครับ
แทงตลอด
อืม เสียงเท้าหลุดครับ เสียงเท้าหลุดจากด้านหน้านะ ตึกด้านหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คหลังบ้านก่อนดีกว่านะ มีใครอยู่หรือเปล่า อืม เสียงเหมือนจะเดินเข้าไปในบ้านแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเติมน้ำเติมยาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
Watch out!
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ที่เพื่อนๆก็สามารถทำกันได้นะ เวลาเราจะข้ามไปตึกนู้นน่ะ เราสามารถ วิ่งแล้วก็กระโดดเหยียบไอ้นี่ได้นะ
Marked a location.
อ่า วิ่งเหยียบขอบกำแพงแล้วก็กระโดดขึ้นไปด้านบนได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราสาธิตให้ดูดีกว่านะครับ อ้าว เพื่อนพาแตกเรียบร้อย โอเค นี่นะ เพื่อนสามารถขึ้นมาชั้นสามแบบได้ง่ายๆเลยนะตรงนี้ เห็นไหมอ่ะ อืมขับรถมาสักพักแล้วยังไม่เจอใครเลยอ่ะ วงก็เริ่มบีบแล้วเดี๋ยวเราไปหาต่อกันเลยดีกว่านะครับตรงนี้
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาครับน่าจะมีรถเอ้ยนั่นไง ครับ
Watch out!
มีรถจี๊ปนะครับอยู่ตรงนั้น
รถจอดนะ
Okay.
โอเคเติมน้ำเติมยาให้พร้อมนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปชาร์จกันนะ โอเคไปไป เฮ้ยมีคนครับกำลังจะวิ่งเลย เหมือนไปเอารถหรือเปล่าเนี่ย โอ้ชนอีกแล้วเพื่อน
ไปเลย
เฮ้ยรถออกครับ โอเคน็อกคารถไปเลย ด้านหน้ามีนะครับแล้วก็มีอยู่ในบ้านอีกตัวหนึ่งนะ โอเคข้างนอกน็อกเหลือในบ้านนะครับ ชั้นหนึ่งนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดักด้านข้างดีกว่าเฮ้ยโอ้โห นายจะกระโดดมาทำไมเนี่ย ไม่ได้หรอกเราล้อมไว้หมดแล้วไงครับ รู้สึกว่าด่านนี้แบบ สโคปเยอะมากเลยอ่ะเขารวยมาจากไหนก็ไม่รู้กัน
I got supplies.
คูณสามคูณหกคูณแปดเยอะมาก โอเคเรามาต่อกันเลยดีกว่านะ อืมขับรถวนดูนะวิธีขับรถก็ เราพยายามขับรถอยู่ห่างๆนะครับแล้วคอยดูว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ บ้านนี้รู้สึกจะไม่มีนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปเช็คบ้านหน้าก่อนแล้วกันนะ อืมหายไปไหนกันหมดเนี่ย เมืองเงียบจังเลย โอเคครับบ้านนี้ไม่มีคนนะเดี๋ยวเราแคมป์สักพักหนึ่งก่อนดีกว่านะรอวงบีบอัปเดตมาก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยไปนะครับ อ่าวิธีขึ้นบ้านนี้นะครับก็ไม่ยากนะเราสามารถขึ้นตรงขอบกำแพงตรงนี้นะครับแล้วก็ปีนขึ้นหลังคาบ้านเล็กได้เลยนะ เป็นไงตรงนี้โอ้โห หลายคนก็อาจจะลืมนะครับ หลายคนก็อาจจะจำได้หรือว่าอาจจะรู้แล้วนะครับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรารอวงสักครู่ดีกว่านะครับ เอ้ยด้านหน้ามี airdrop ลงด้วยนะน่าจะเป็น airdrop เก่าอะ
ตอนนี้บ้านนี้
Watch out!
โอเคมีคนมาเก็บ airdrop นะตรงนี้
Marked a location.
โอ้ยรับด้วย
และบ้านเราอยู่นอกวงก็ด้วยสงสัยต้องชาร์จครับแบบนี้ โอเคขึ้นรถมาเพื่อน มาเบอร์สามขึ้นมาเร็วๆ หัวใจมันเรียกร้องแล้วเนี่ย
ตรง
โอเคไปครับ น่าจะอยู่บ้านเขียวตัวหนึ่งนะครับ เฮ้ยด้านหน้าครับ โอเคน็อกกลางทุ่งตัวหนึ่ง ด้านในตัวหนึ่งนะ เฮ้ยโหมันนอนอยู่ข้างๆได้ไงเนี่ย เหล็กตัวหนึ่งครับอยู่หลังบ้านนะ อ้าวตายเลยนะตรงนี้หมดตี้ไปเลยครับ บอกแล้วอย่าหิวของมาเก็บ airdrop อุ้ยโหเจอคูณแปดอีกแล้วคูณสามก็มาอีกโอ้โห มันจะเยอะอะไรขนาดนั้น โอเคนะครับด้านหน้านะ เราจะต้องเข้าวงนะแล้วด้านหน้ามีศัตรูอยู่ด้วยนะครับ อืมหน้าเบอร์สามอ่ะผมว่ามีนะ
บริเวณเนี่ย ที่ใครมาเมื่อกี้เนี่ย
อ่าตรงเบอร์สอง mark ก็มีนะ
ล่วงนะ
อ้าวดาวหนึ่งตัวว่ะ
อืม นี่เด็กควันขึ้นเลย
ดาวหนึ่งแล้วทำไงล่ะเพื่อน
นี่ก็รถโดดออกเลย
ต้องขึ้นรถแล้วแหละ
ครับเมื่อกี้
โอเคไปครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่านะ
ที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
รถจอดด้านหน้าครับ อ้าว ตายหมดเลยนะตรงนี้โดนใครเก็บไปเนี่ยเฮ้ยด้านบนครับ สวยแล้ว
เสียงใครคึบคึบตรงนี้วะ
เป็นพื้นที่ โล่งนะไม่ได้แล้วนะ
Marked a vehicle.
โอเคเรา set set smoke ไว้ก่อนนะ ครับ
Watch out! Marked a location.
ไปไปเอา
อ้าวดาว ดาวแล้วทำไงอะครับขึ้นรถดิครับ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปเอาไป
ไปครับพร้อมชาร์จครับ จังหวะนี้เหมือนห้าวครับ ห้าวจริงๆนะสำหรับเกมนี้ โอเคคืนกันอยู่ครับ น็อกอีกหนึ่งครับไปด้านหน้าครับ ยังไม่หมดนะ เฮ้ยด้านหน้า โอ้โหย่องมาอยู่ข้างหลังแบบนี้ตกใจหมดเลยฮะ โอเคเก็บไปอีกหนึ่งตี้นะครับบอกเลยว่าช่วงนี้ขับรถหวดสนุกมากอะครับ อืมเหลือตัวสุดท้ายแล้วอ่ะ อยู่ในห้องน้ำหรือเปล่าพวกฮะ พวกเราล้อมไว้หมดแล้ว อ่า เอาไม่อยู่ เอาไงดีเนี่ย เฮ้ยเอารถดีกว่าครับ ช่วยกันหานะว่าเขาไปอยู่ไหน ไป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  อืมไม่มีครับ อืมขอบต้นไม้ตรงนี้ก็ไม่มีนะ ขอบวงตรงนี้ก็ไม่มี เฮ้ยโหหายไปไหนกันเนี่ย โอ้โหขับมาจนสุดแล้วเนี่ยยังหาไม่เจอเลย
นี่เสียง
เฮ้ย เสียงเท้าหลุดครับ ด้านล่างนะ
Watch out!
ผมว่าเขาน่าจะอยู่ด้านล่างนะ มาร์คเรียกเพื่อนก่อน เพื่อนเดี๋ยวเราลงไปพร้อมกันนะเพื่อน
Watch out!
โอเค เดี๋ยวเราเซตระเบิดใส่ก่อนดีกว่านะ น่าจะ work กว่า ผมว่าเขาอยู่ข้างล่างจริงๆนะ โอเค เซตระเบิดลงไปก่อนดีกว่านะ เผื่อจะแบบตูมเดียวแตก เอ้ย โอ้โห เบอร์สาม ทอทหารอดทน
Marked a location.
โอ้ ลงไปแตกเลยทอทหารอดทนพี่ โอเค อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้
Wow! Congratulations!
โอ้โห เพื่อนขับรถลงไปเลยนะแบบนี้ ก็กินไก่สิครับ หลอมๆไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Rubie All in One ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ